สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMZ Dhamma Media on Zoom ค่ะ ในวันนี้นะคะ พบกันในช่วงของ Zoom Idol นะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะคะ ทักทายสมาชิกทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามารับชม รายการ Zoom Idol เรียบร้อยนะคะ ก็สามารถรับชมได้ 2 ห้อง Zoom นะคะ ก็คือ zoom072.com ค่ะ และอีกหนึ่งห้องก็คือ zoom072.com/da/1 นะคะ 2 ห้องนี้ค่ะ เราก็จะเห็นหน้าของผู้ชมนะคะ รวมไปถึงสามารถที่จะพูดคุยทักทายผ่านทางช่องแชทกันได้ด้วยนะคะ ซึ่งรายการ Zoom Idol นี้นะคะ ก็เป็นรายการที่จะทำให้ทุกท่านนั้น ได้มีโอกาสมารับฟังเรื่องราวนะคะ มุมมองแง่คิดชีวิตของไอดอลที่มาจากหลากหลายวงการอาชีพค่ะ มาร่วมกันแบ่งปันนะคะ ถึงประสบการณ์ในการดำเนินชีวิต โดยมีหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ มาปรับใช้และชีวิตมีความสุข แล้วก็ประสบกับความสำเร็จค่ะ สำหรับ Zoom Idol ของเรานะคะ ในวันนี้ก็เป็นนักสร้างบารมีอยู่ที่ดินแดนอาทิตย์อุทัยนะคะ ก็คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ได้มีโอกาสมาศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ จนสามารถที่จะค้นพบเส้นทางแห่งความสุข และก็เส้นทางที่จะได้สั่งสมบุญค่ะ วันนี้แขกรับเชิญก็พร้อมที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับสมาชิกซูมทุกท่านเลยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงนี้ช่วงของเทศกาลงานบุญกฐิน ก็จะมาถ่ายทอดความปลื้มใจให้ฟังกันด้วยค่ะ ขอต้อนรับคุณจรรยาพร นากาอิ ประกอบธุรกิจส่วนตัวร้านซากุระหรือว่าพี่ขวัญนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะ ก็พี่ขวัญตอนนี้นะคะ สอบถามหน่อยว่าร้านซากุระเนี่ยนะคะ เป็นร้านเกี่ยวกับอะไรคะ
ร้านนวดไทยอะค่ะ
เป็นร้านแผนนวดไทยนะคะ แล้วตั้งอยู่ที่เมืองไหนคะ
ค่ะใช่ อิบารางิอะค่ะ
อ๋อ ตั้งอยู่ที่อิบารากิเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศตอนนี้ทั้งที่ร้านหรือว่าสถานการณ์ที่ญี่ปุ่นเองตอนนี้โควิด
ค่ะ
-19 ทุเลาลงไปบ้างเยอะไหมคะ
เยอะมากแทบจะไม่มีเลยค่ะตอนนี้ค่ะ ค่ะ
แล้วสามารถกลับมาเปิดร้านได้ตามปกติหรือยังคะ
คือ เอ่อ ตั้งแต่โควิดเนี่ยเริ่มต้นจนทุกวันนี้ก็ไม่ได้ปิดร้านนะคะก็เปิดอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อื มโอ้โฮถือได้ว่าเป็นอะไรที่
ค่ะ
ไม่ได้รับผลกระทบมากเพราะว่าก็ค่อนข้างที่จะควบคุมสถานการณ์อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมนะคะทีนี้ก่อนที่
ก็เปิดตลอดเหมือนเดิม
อ๋อเปิดตลอดเหมือนเดิมนะคะ
ไม่มี ค่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะค่ะ
โอ้โฮเป็นผู้มีบุญนะคะแม้ว่าจะอะไรมากระทบนี่ก็ไม่มีการกระเทือนเลยนะคะ
ไม่เกี่ยวกัน
เออนะคะทีนี้เราอยากจะให้สมาชิก
ค่ะ
Zoom ค่ะได้รู้จักกับพี่ขวัญก่อนนะก่อนที่จะได้มีโอกาสไปสร้างบารมีในต่างแดนนะคะตัวตนค่ะของพี่ขวัญก่อนที่จะมีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายเป็นยังไงบ้างหรือว่ามีความผูกพันกับพระพุทธศาสนารู้จักพระพุทธศาสนายังไงแล้วความสุขในชีวิตตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะตอนแรกเลยก็คือเป็นคนเข้าวัดอยู่แล้วค่ะตั้งแต่อายุ10กว่าขวบ ก็คือแต่ไม่ได้สายแบบ ของหลวงพ่อเรานะคะก็คือสายป่าค่ะก็สายพุทโธยุบหนอพองหนออะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็เข้ามาตั้งแต่10 15 16นะคะเข้ามาตลอดเลย แล้วก็ เคยจะบวชชีด้วยคือผูกพันมากตั้งแต่เด็กเลยค่ะ แล้วพอตอนหลังเนี่ยได้มาอยู่ญี่ปุ่นก็มาเจอวัดธรรมกายที่โตเกียวตอนนั้นโตเกียวเนี่ยยังเป็นศูนย์ยังเช่าเขาอยู่อะตอนที่มารู้จักค่ะ
อืม
ก็มีผู้นำบุญนะคะที่เขามาแนะนำให้สร้างองค์พระที่มหาธรรมกายเจดีย์ ก็ไม่ได้สนใจเขาทิ้งหนังสือไว้เล่มหนึ่งชื่อ เป็นหนังสือแรกของประเทศญี่ปุ่นคือประกายธรรมค่ะจำได้เลย แล้วก็พออ่านดูมีการสร้างองค์พระที่มหาธรรมกายเจดีย์ด้วย เขาก็บอกอานุภาพนะคะว่า เราตายไปแล้วเป็นพันปีเราก็สามารถที่จะ ได้รับบุญนี้อะไรเงี้ยทำไมบุญมันเยอะจังจนกว่ามหาธรรมกายเจดีย์ จะล่มสลายไปอะไรเงี้ยโอ้พี่ขวัญดีใจมากเลยรีบ ตอนนั้นเป็นแค่แม่บ้านค่ะแล้วก็อยู่อพาร์ตเล็กๆค่ะกับครอบครัวนะคะแล้วก็รีบไปเปียร์แชร์มาดอกเบี้ยเยอะมาก
อืม ค่ะ
เพื่อมาทำ3องค์ตอนนั้นมีลูกชายคนแรก ก็3องค์ค่ะก็ทำไป3องค์แรกปุ๊บเนี่ยค่ะแล้วก็ ด้วยความที่ลูกชายเริ่มโตก็ชอบ ออกกำลังกาย แล้วข้างล่างเขาก็กระทุ้งแบบเสียงดังอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราต้องหาบ้านละต้องหาบ้านอยู่ละ
อืม
ก็ไปยืมปัจจัยผู้นำบุญเพื่อไปเอาเงินไปวางก่อนเขาบอกว่าอ๋อหนูไม่มีหรอกหนูลองไปอธิษฐานซิว่าการสร้างองค์พระเนี่ยมันได้อานิสงส์เยอะนะขอให้มีบ้านเนี้ย
อืม
ก็เลยอธิษฐานจิตค่ะแล้วก็ ป้าก็ให้เงินมา100,000 เยนถ้าบ้านเราก็ประมาณ 30,000 ดูเงินแล้วเฮ้ย 30,000 จะไปซื้อบ้านได้ยังไงตอนนั้นอ่ะ
อืมค่ะ
ก็อธิษฐานจิตค่ะแล้วก็ มาประมูลบ้านได้แล้ว
อืม
ก็ทางบริษัทบ้านเนี่ยเขาก็ให้ยืมเงินมาประมาณ2 ล้านเยน ค่ะเป็นเงิน2 ล้านเยน ทุกวันนี้จะสร้างองค์พระอานิสงส์ก็คือได้บ้านหลังหนึ่ง
อืม โอ้โฮนะคะแล้วทีนี้สิ่งที่ได้ศึกษาเพิ่มเติมนอกจากได้ประสบพบเจออานุภาพแห่งพระรัตนตรัยแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ธรรมะหรือว่าแนวคำสอนหรือว่าสิ่งที่เป็นธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พี่ขวัญได้นำไปใช้ในการต้องบอกว่าทั้งดูแลลูกเนาะแล้วก็มีร้านด้วยเนี่ยนะคะมันเอาไปปรับใช้กับชีวิตในต่างแดนยังไงได้บ้างคะ
ค่ะต้องยอมรับค่ะมาต่างแดนเนี่ยบอกตรงกดดันหลายเรื่องมากเลย ทั้งเรื่องภาษาประเพณีอย่างเงี้ยแล้วยิ่งป๊า พ่อบ้านนะคะเขาก็เป็นนายอำเภอด้วยแบบคนรุ่นเก่าอะค่ะเขาจะเข้มงวดมากเลยอะ ต้องเป๊ะเลยอย่างเงี้ยห้ามกลับบ้านเกิน6 โมงเย็น อะไรเงี้ยแบบกดดันหลายเรื่องเลย สิ่งที่ขวัญได้คือก่อนจะมี DMC ค่ะสมัยรุ่นเก่าเนี่ยมันจะเป็นอะไรนะพี่เรียกไม่ถูกอะ ที่มาประเทศญี่ปุ่นครั้งแรกเลยก่อน DMC อะค่ะคือมีอุบาสกที่โตเกียวเขาเอามาติดให้ อาศัยแบบนั้นดูไปเรื่อยจนกระทั่งมามี DMC พี่ขวัญอาศัยธรรมะของวัดนะคะของหลวงพ่อนี่แหละ
อืม
ที่อยู่เป็นเพื่อนเราตลอดเวลายามที่เราเจอปัญหาหนักๆก็เป็นคนที่ไม่พูดด้วยแล้วก็ไม่อยากคุยให้ใครฟังอะค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นชีวิตครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอปัญหารอบด้านไปหมดอะค่ะแต่ว่าสิ่งที่มันนั่นได้ก็คือเรื่องของหลวงพ่อที่หลวงพ่อสอนเรื่องกฎแห่งกรรม เรื่องของ การปล่อยวาง การใช้ชีวิต อะไรอย่างเงี้ยค่ะการดูแลครอบครัวการเลี้ยงลูกการใช้ชีวิตคือครอบคลุมไปหมด นะแล้วก็สิ่งที่มันได้กับตัวพี่ขวัญเลยก็คือว่า ใจร้อน
อืม
ก่อนหน้านี้ที่เอาแต่ใจตัวเองใจร้อน ฉุนเฉียวง่ายไม่อดทนอะไรเลย พอฟังหลวงพ่อไปเยอะๆจะรู้ว่า กรรมแต่ละข้อกฎแห่งกรรมแต่ละข้อส่งผลอะไรอย่างเงี้ยหลวงพ่อก็ เฉลยใน DMC แบบชัดเจนนะพี่ขวัญก็เลยเอาทุกข้อจำทุกข้อได้เลยอย่างเช่น อยู่ครั้งหนึ่งเคยมีปัญหาเรื่องหนี้สินที่ป๊าป๊าไปสร้างมาตอนก่อนแต่งงานหรือยังไงเราไม่รู้เพราะรู้แบบมันเยอะมากแล้วด้วยครอบครัวราชการด้วยอะค่ะมันก็เลยแบบ มันบอบบางสำหรับญี่ปุ่นนะคะนิดนึงเขารู้เขาก็อาจจะปัญหาเยอะอย่างเงี้ย ตอนนั้นเอ๊ะจะแก้ปัญหายังไงแต่หลวงพ่อสอนว่าบางเรื่องคิดไม่ออกก็ให้ออกจากความคิด คือฟังหลวงพ่อเยอะมากเลยคำแนะนำของหลวงพ่อทุกคำเอามาใช้ พอคิดอะไรไม่ออกก็ออกจากความคิดแล้วนั่งสมาธิ แล้วก็พอรู้ว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นวิบากกรรมนะก็รักษาศีลแปด อย่างวันโกนวันพระเนี่ยยาว7วันปุ๊บเราก็จะลาออก แล้วก็มาดูแลครอบครัวทำครอบครัวเหมือนกับไม่มีปัญหาอะไรค่ะทำจิตให้ร่าเริง ทำทานศีลสมาธิสม่ำเสมอ แล้วไม่พูดเรื่องปัญหาในครอบครัวให้ใครฟัง ถ้ามันอึดอัดมากๆก็จะมาพูดกับหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายปรึกษาท่านอะไรเงี้ย แต่บางเรื่องก็แก้ไม่ได้ทันทีนะคะ คิดไม่ออกบางครั้งก็จะออกจากความคิด คือฟังหลวงพ่อทุกอย่างแล้วก็ทำตาม จนถึงทุกวันนี้ ก็ต้องพูดได้เลยว่า ทุกครั้งก็มีปัญหาตลอดนี่คือมนุษย์ แต่พี่ขวัญก็ใช้คำสอนของหลวงพ่อเนี่ยตลอดจนทุกวันนี้ค่ะ
อืมนะคะโอ้โฮพี่ขวัญอธิบายได้เห็นภาพเลยว่าสิ่งที่เราได้ศึกษามาเนี่ยนะคะจาก DMC เนี่ยถ้าไม่มี DMC แล้วการที่ไปใช้ชีวิตในต่างแดนมันเป็นเรื่องยากทั้งภาษาวัฒนธรรมแล้วก็สิ่งต่างๆที่เราจะต้องประคองเอาไว้ให้ครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่แบบไม่มีปัญหาเนี่ยนะคะก็ได้ธรรมะนี่แหละในการเยียวยาแล้วทีนี้พอเรารู้แล้วว่าธรรมะดีแบบนี้เนี่ยนะคะ สิ่งต่างๆที่พี่ขวัญได้มีโอกาสเรียกได้ว่า เหมือนแทนคุณของพระพุทธศาสนาเนี่ยในการที่จะช่วยงานพระพุทธศาสนาเห็นบอกว่าพี่ขวัญชอบทำหน้าที่อยู่เบื้องหลังตรงนี้ค่ะอยากให้พี่ขวัญได้บอกหน่อยว่าทำอะไรอย่างไรบ้างแล้วมีความปลื้มใจกับบุญต่างๆยังไงบ้างคะ
ก็เกิดนิดนึงนะคือพื้นฐานเนี่ยเป็นคนขี้น้อยใจคิดมากขี้วีนใจร้อนแบบรวมอยู่ในตัวพี่หมดเลยพอพี่ได้ศึกษาธรรมะไปเรื่อยๆเลยที่โตเกียวนะทำให้แบบปล่อยวางได้ง่าย ใจร้อนเนี่ยส่งผลอะไรบ้างอย่างเช่นทำให้สมบัติไม่เกิดขึ้นกับเราแล้วชาติ ต่อไปเราจะไปเกิดเป็นยักษ์ที่หลวงพ่อบอกนะคะพี่ขวัญกลัวค่ะพี่ขวัญก็เลิกทีละข้อละข้อแบบค่อยๆนะคะไม่ได้ว่าเลิกได้ทีเดียว ค่อยๆตัดไปทีละข้อละข้อแล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยเป็นคนแค้นฝังหุ่นเลย
อืม
แล้วก็ถ้าเสียใจอะไรนี่ก็จะร้องไห้ทั้งวันทั้งคืนประมาณอาทิตย์หนึ่งถึงจะเลิก
โอ้
<laughs> จนแบบ มี DMC อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลวงพ่อมีวิธีการสอนที่เข้าถึงได้ง่ายเข้าใจง่ายไม่ใช่ภาษาบาลีอะไรนะคะพี่ขวัญก็จะชอบแบบป๊าป๊าเมื่อก่อนว่าอะไรทีนึงก็จะนั่งร้องไห้พอมี DMC นะ จะประมาณ3นาทีอย่างเงี้ย เถียงกับป๊าป๊าแล้วป๊าก็เดินขึ้นข้างบนพอเดินข้างบนที่เป็นเวลาของเราแล้วก็เปิด DMC แล้วหัวเราะอยู่แบบหลวงพ่อพูดอะไรก็หัวเราะขำอะไรเงี้ยป๊าป๊าก็เดินลงมาบอกว่าเอ๊ะเมื่อกี้ยังวีดอยู่เลย
อืม
เดี๋ยวก็ปล่อยวางได้แล้วค่ะตรงนี้บอกตรงว่าถ้าจะเปลี่ยนตัวพี่ขวัญได้เกือบทั้งหมดเลยอะค่ะ DMC มีความสำคัญมากพอเราเป็นทุกอย่างแล้วทั้งนักเลงกับนักเลงยากุซ่าเราก็ลุยอะไรอย่างเงี้ย พอเราเป็นคนแบบนี้ปุ๊บเราจึงเข้าใจคนอื่นได้ง่ายมากแล้วก็ให้อภัยคนอื่น การทำหน้าที่นะคะเลยใจเย็นพอที่จะ ผ่อนเบากับเขาและเข้าใจเขาได้ลึกซึ้ง เพราะกว่าเราจะมาถึงตอนนี้หลวงพ่อก็เหนื่อยเยอะแล้วก็สอนพี่ขวัญมาเยอะมากพี่ขวัญก็เลยแบบเอ๊ะเราจะตอบแทนได้ยังไง หลวงพ่อเหนื่อยนะที่ต้องสอนแค่พี่ขวัญคนเดียวนะคะ เราก็เหมือนที่หลวงพ่อบอกว่า เหมือนต้นไม้อะที่ท่านปลูกมาจนเติบโตแล้วก็ต้องให้เป็นที่พึ่งของนกของกา เหมือนหลวงพ่อปลูกฝังเมล็ดตรงนี้ที่พี่ขวัญอะได้จากธรรมะที่หลวงพ่อสอนจาก DMC อย่างเงี้ยค่ะจากพระอาจารย์พี่ขวัญควรจะทำหน้าที่พี่ขวัญเลยทำหน้าที่กัลยาณมิตรสมัยแรกๆเนี่ยมันก็จะเป็นเทปอะเทปของกฐินของอะไรก็จะเป็นเทปใหญ่ๆอะ แล้วก็หนังสืออยู่ในบุญหนังสืออะไรๆเนี่ยพี่ขวัญก็จะ เอาลูกไปด้วยแล้วหลังรถเราจะมีเครื่องมือทั้งหมดเลยเครื่องมือในการสื่อสารอย่างเช่นเทปหนังสือเงี้ยก็ตะเลงตะเลงไปแล้วก็เอาไปแจกคน
อืม
เวลาเขามีปัญหาอะไรเราก็ช่วยเขาต่างชาติที่ไม่มีวีซ่าการทำบัตรต่างด้าวก็ยากเงี้ยเราก็ให้ป๊าป๊าช่วยนะป๊าป๊าก็จะไปสั่งลูกน้องเขาเขาก็ช่วยพอช่วยเสร็จปุ๊บเขาสามารถไปเข้าโรงงานได้ สามารถเงินเดือนออกจากธนาคารเปิดธนาคารได้เงี้ยเราทำทุกอย่างเลยพอก็ให้เงินก็บอกว่าเราขอไม่รับนะเราขอให้เอาเงินตรงนี้ไปสร้างองค์พระที่มหาธรรมกายเจดีย์ อย่างเงี้ยครอบครัวเราที่เราช่วยได้เราก็จะช่วยเขาเต็มที่เลยแล้วก็ติด DMC อย่างเงี้ย แล้วค่อยๆ บางคนก็ยากบางคนก็ง่ายบางคนใช้เวลาเป็น10 ปีในการทำหน้าที่กัลยาณมิตรกว่าเขาจะเข้าใจวัดเรา
อืม
กว่าเขาจะเข้าใจเรื่องบุญ ก็จะมีวิธีถ้าคนไหนขี้เหนียวเราก็ไม่ได้ไปสอนอะไรเขานะคะจะใช้สื่อจากวัดเนี่ยมหาทุกตะเนี่ยเราก็แจกไปให้เขาฟังเรื่อยๆ จนเขาแอบไปสร้างองค์พระที5 องค์10 องค์แล้วก็โทรมาขอบคุณ
อืม
บางคนก็ไวบางคนก็ช้า แต่ก็ไม่เคยเลิกล้มในการทำหน้าที่ วันที่พี่ขวัญป่วยมากก็ยังนอนใช้โทรศัพท์ค่ะเพื่อทำหน้าที่ตรงนี้เพราะว่ามองว่าหลวงพ่อเนี่ย คงอาศัยกายหยาบเราท่านไม่สามารถที่จะเดินทาง ไปทั่วโลกเพื่อไปบอกให้คนเนี่ยชีวิตเกิดมาทำอะไรอะไรคือเป้าหมายชีวิตแต่เราบอกได้ พี่ขวัญก็เลยหาทุกวิถีทางเลย เพื่อจะไม่อยู่เฉยแล้วก็แม้แต่ตอนนี้ก็เหมือนกัน
อืม
ก็พี่ขวัญลืมบอกไปนิดพี่ขวัญเป็นมะเร็งนะคะเพิ่งรักษาเพิ่งผ่านไปได้ไม่กี่เดือนนะคะ
อืม
ในใจก็คิดว่าเดี๋ยวเราทำธุรกิจที่มันสามารถเดินทางไปทั่วโลก เพื่อไปขยายงานให้หลวงพ่อถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ขอให้กายหยาบของขวัญเนี่ยได้มีประโยชน์กับพระศาสนาวิชาธรรมกายกับมนุษย์แต่ถ้าจะหมดอายุไปก็จะปล่อยตามสบายเคยไม่รักษาปีกว่าค่ะ
อืม
คือแบบปล่อยธรรมชาติเลยอะค่ะ จนแบบตอนมาเจอโควิดมั้งคะโควิดเลยแบบอยู่เฉยๆไม่ได้ออกไม่ได้กลับเมืองไทย แล้วก็ทุกคนรอบข้างเขาก็เครียดอะค่ะว่าแบบไปโรงพยาบาลเถอะรักษาเถอะอะไรเงี้ยด้วยความรู้สึกว่าเพื่อความสบายใจของคนรอบข้างก็เลยเข้าโรงพยาบาลก็ขั้นตอนก็จะมี คีโม8ครั้งนะคะแล้วก็พอคีโมเสร็จปุ๊บเขาก็ผ่าตัดเสร็จปุ๊บก็ฉายแสงเพิ่งจบไปอะค่ะ
ค่ะ
ก็เดือนนี้อีกไม่กี่วันก็คงต้องไปตรวจอีกนะคะ
อืม
ไม่เคยเว้นนะแม้แต่ทำหน้าที่แม้แต่วินาทีเดียวเท่าที่เรามีโอกาสทำ
อือหือ
วันที่นอนอยู่ในเตียงคนป่วย เรายังใช้โทรศัพท์เพื่อทำหน้าที่ให้กำลังใจกับคนนะคะแล้วก็ปีที่แล้วมั้งคะ ปลื้มมากเลยช่วงที่ให้คีโมแล้วอาการหนักอะได้ทำไปเกือบเอ็มค่ะก็คือทำทุกที่ที่เกี่ยวกับวัดธรรมกายทุกสาขา เมืองไทยด้วย
อืม
แล้วก็เมื่อเดือนที่แล้วมันก็ทำ ข้าวไป2 ตันนะคะ
อืมสาธุ
ที่วัดใหญ่อะวัดใหญ่แล้วก็เมื่อไม่กี่อาทิตย์นี้ก็สร้างโบสถ์ที่ อยุธยานะคะ1โป้งอะไรเงี้ยแล้วก็บอก
อืม
อีกประมาณ 3-5 โป้งอะไรเงี้ย
อื้อหือคือแบบดูหัวใจที่เข้มแข็งของพี่ขวัญแล้วก็รู้สึกว่า เรื่องราวของความเจ็บป่วยเนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยเพราะว่า พี่ขวัญ รู้ตัวเองว่าการที่เราได้มีโอกาสดีๆแบบนี้ในการปรับปรุงชีวิตเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ได้มาอยู่ณจุดนี้ได้อะเพราะกัลยาณมิตรที่สำคัญในการแนะนำให้พี่ขวัญได้รู้จักเรื่องราวดีๆแบบนี้ก็เลยอยากทำหน้าที่แบบนี้ต่อไป ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องราวของบุญที่ต้องบอกว่าเป็นบุญใหญ่นะคะบุญประจำปีเลยเนี่ยนะคะก็คือบุญกฐินค่ะพี่ขวัญเห็นความสำคัญยังไงของบุญกฐินแล้วก็สำหรับตัวพี่ขวัญเองเนี่ย ได้ร่วมกิจกรรมหรือว่าร่วมบุญกฐินอย่างไรบ้างคะ
ค่ะกฐินเนี่ยพี่ขวัญนะได้เป็นประธานรองมั่งประธานกองมั่งแล้วก็ประธานบ้างเนี่ยอย่างเงี้ยมาประมาณสักน่าจะ20 กว่าปีแล้วมั้งคะ
อืมสาธุ
ค่ะทำเนี้ยตลอดเวลาเลยพี่ขวัญมองว่าสำคัญนะเพราะว่า งานกฐินของหลวงพ่อเนี่ยท่านเอาไปสร้าง ที่คุณยายบอกค่ะสร้างให้สร้างพระให้เป็นพระสร้างวัดให้เป็นวัดสร้างคนให้เป็นคนดีของสังคม ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันการสร้างคนนะมันใช้เป็นเงินไม่ได้นะคะ
อืม
แล้วเงินแต่ละบาทที่วัดธรรมกายไปทำเนี่ยพี่ขวัญไป ปีหนึ่งบินไป7 ครั้งที่วัดใหญ่พี่จะรู้เลยว่า ไม่ว่าจะเป็นพระอุบาสกอุบาสิกา ทุกคนเนี่ยทำหน้าที่กันไม่ได้หยุดเอาชีวิตมาเดิมพันทุกคนเลย เงินที่ลงไปแต่ละบาทแต่ละเยน ที่หามาด้วยความลำบากเนี่ย มันคุ้มมากเหมือนทำธุรกิจจะบอกกับทุกคนเลยว่าเวลาเราทำธุรกิจเราก็เลือกบริษัทที่มั่นคงใช่ไหมคะ จะบอกกับทุกคนเนี่ยที่เขาแอนตี้เรื่องการทำบุญของวัด ชี้ให้เขาเห็นเป็นข้อข้อเลยว่านักธุรกิจถ้าจะร่วม ถ้าจะลงทุนเราก็ต้องลงทุนที่บริษัทที่มั่นคงและวิสัยทัศน์ของเจ้าของบริษัทเนี่ยสามารถทำให้เรามันเจริญเติบโตไปได้เหมือนกัน เช่นเดียวกันวัดธรรมกายนี่ก็เหมือนกันวัดธรรมกายเป็นวัดที่ พระพุทธศาสนาเนี่ย จะขยายไปทั่วโลก ขยายไปทำอะไร ขยายไปเพื่อให้ มนุษย์ได้รู้จักเป้าหมายชีวิต ชีวิตเราเกิดมาทำอะไรอะไรคือเป้าหมายชีวิต มันคุ้มมากเพราะฉะนั้น พี่ขวัญจะให้ความสำคัญกับการทำหน้าที่มากๆบางวันเนี่ยเราจะมีรายได้เข้ามาเยอะมากแต่ด้วยการที่ต้องทำหน้าที่จะไม่ให้เสียโอกาส ทิ้งรายได้ทั้งหมดทิ้งเวลาทั้งหมดแม้แต่ความเจ็บป่วยก็ไม่ได้มีอุปสรรคกับพี่ เพราะหลวงพ่อบอกว่า อนุกัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์พี่ขวัญเข้าใจลึกซึ้งมากๆเลยแล้วก็ถ้าตัวเองรอดไปนะคะจากมะเร็งอะไรเงี้ยเราทุ่มชีวิตมา26ปีอ่ะ25ปีมั้งคะที่เข้าวัดมาตั้งแต่เราไม่มีวัดธรรมกายในประเทศญี่ปุ่น
อืมค่ะ
ปลายปี39พอปี40เนี่ยก็เจอปัญหาหนักใช่ไหมคะ แล้วเวลาเจอพี่ขวัญก็เจอด้วยเพราะเราบอกองค์พระประมาณ100กว่าองค์ปุ๊บเนี่ย ไอ้คนที่บอกไปเนี่ย เขาเจอปัญหา ข่าวมติชนทั้งช่วงนั้นก็ เขาพี่ขวัญก็โดนพร้อมหลวงพ่อ
อืม
มีอาทิตย์ประมาณ1อาทิตย์รู้สึกโอ้โหเสียใจเลยเราทำความดีหรือความชั่ววะแต่เป็นแป๊บเดียวนะแต่ก็บอกว่าเราต้องสู้ต่อเพราะว่า
อืม
หลวงพ่อเจอมากกับเรา เวลาเจอปัญหาอะไรพี่จะคิดอยู่ตลอดเลยว่าบุญของเรามันแค่นิดเดียวเอง แล้วเจอปัญหาเงี้ยห้ามอ่อนแอเด็ดขาดหรือท้อแท้พระเดชหลวงพ่อเนี่ยเจอมากกับเรา ทำไมท่านยังสู้ต่อ ท่านสู้เพื่อคนส่วนรวม เพราะฉะนั้นเราเห็นบุคคลคนนี้หายากมากเลยในโลกพี่ขวัญเห็นความตั้งใจของหลวงพ่อคุณยายพี่ขวัญก็เลยเต็มที่กับกฐินทุกๆปีเลย เพราะท่านจะสร้างคนให้คนดีให้กับสังคมมันคุ้มอะค่ะ
อืมค่ะโอ้โฮ
<laughs> ปิดบัญชีทุกปีเลยค่ะ
อืม นะคะเพื่อที่จะสั่งสมบุญใหญ่นะคะแล้วปีนี้ในส่วนของวัดพระธรรมกายอิบาราคิอะค่ะจะสร้างอะไรหรือว่าเป็นกฐินเพื่ออะไรคะ
กฐินซ่อมแซมวัดเขาเรียกว่าแผ่นไซลิงอะค่ะแผ่นไซลิงเนี่ยก็คือรอบนอกของวัดเนี่ยมันเก่ามากแล้วมันก็รั่วด้วยเราไปซื้อปาจิงโกะเก่าๆเพราะนั่นมันจะมีการซ่อมแซม ในเรื่องของวัดนะคะรอบนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะรอบในก็ทำไปแล้วรอบนอกก็เลยกฐินปีนี้ ทางอิบารางิก็เชิญชวนนะคะทุกคนนะร่วมได้นะคะยังไม่เสร็จเลยเสร็จแค่ด้านหน้าเนี่ยจะเอาให้เสร็จ ฉลองกฐินวันที่14นี้ค่ะ แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยเราค่อยๆทำไปเท่าที่เรามีปัจจัย
อืมนะคะและในส่วนของ บุญกฐินในปีนี้ก็คือจะจัดวันที่14พฤศจิกายนถูกต้องไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ หลังกฐินก็ยังร่วมได้นะคะ
นะคะ <chuckles> ค่ะ
ยังไม่เสร็จค่ะแต่ทุกคนก็พยายามนะคะด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรหลายๆอย่างนะทั้งเศรษฐกิจทั้งโควิดอะไรเงี้ยแต่ว่าทาง อิบารางิไม่ว่าพระอาจารย์อุบาสกอุบาสิกาหรือโยมทั้งหลายเนี่ยยอมรับเลยปลื้มมากสู้กันสุดๆอ่ะ แต่ว่าสู้กันไม่ด้วยความสุขนะอิบารางิสนุกมากเลยค่ะว่างๆลองมาเที่ยวนะคะ
อืมนะคะก็ค
สร้างบุญไปค่ะ
ือมันต้องสู้เพราะว่าอย่างที่เห็นก็คือตอนแรกที่บอกว่าซื้อมาเนี่ยจากปาจิงโกะเลยเนี่ยนะคะแล้วก็ต้อง คือบูรณะทุกอย่างเลยนะคะตอนนี้คือภายในก็เรียบร้อยแต่ตอนนี้ก็เหลือแก่ภายนอกนะคะที่จะต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะก็เรียนเชิญสมาชิกซูมนะคะท่านใดที่ติดตามรายการอยู่นะคะสามารถที่จะร่วมนะคะร่วมบุญได้นะคะก็หรือว่าร่วมกิจกรรมงานบุญนะคะ
ใช่ค่ะ
ขึ้นเลขที่บัญชีให้แล้วนะคะศูนย์ปฏิบัติธรรมอิบาราคินะคะก็เลขบัญชี 6783107 329 นะคะหรือว่าถ้าใครนะคะ
ขอบคุณมากเลย
ค่ะหรือว่าถ้าใครนะคะก็ร่วมกิจกรรมผ่านซูมไปก็ได้เนาะช่วงนี้อาจจะเดินทางไปที่ญี่ปุ่นไม่ได้เนี่ยนะคะร่วมกิจกรรมในวันทอดกฐินนะคะก็ที่ลิงก์ซูมค่ะ dmc.tv/2564/jp/ibaraki นะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ Meeting ID 826 347 00444 นะคะ Passcode 072 โอ้โห วันนี้นะคะพี่ขวัญมาด้วยความปลื้มใจเนาะแล้วก็เล่าเรื่องราวให้เราฟังถึงการทำหน้าที่ที่ทุ่มเอาชีวิตเป็นเดิมพันอย่างแท้จริงเลยเนี่ยนะคะทีนี้ค่ะต้องมาถึงคำถามนี้เลยค่ะพี่ขวัญเพราะว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตพี่ขวัญมากมายเลยเนาะได้มีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายความรู้สึกจากใจค่ะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพี่ขวัญแล้วก็ครอบครัวบ้างคะ
ก็ถ้าบอกว่าให้เนี่ย พูดไปเหมือนเวอร์นะให้ทั้งหมดเลยค่ะให้ชีวิตใหม่นะคะก็ไม่ได้ว่าให้ชีวิตใหม่อย่างเดียวค่ะ ให้แบบ ให้ พูดแล้ว <laughs> พูดถึงหลวงพ่อไม่ได้นะ ค่ะท่าน คือท่านก็วางแผนให้ลูกๆนะคะ ไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียวชาติต่อไปด้วย ซึ่งก็ ไม่
อืมค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่ขวัญ คือครอบ
ให้ชีวิตใหม่คิดดูดิก็มนุษย์ต้องกลัวความเจ็บปวด กลัวโรคร้ายใช่ไหมครับ แต่มะเร็งที่มนุษย์กลัวคนกลัวทำอะไรพี่ไม่ได้เลยเพราะพี่ฟังหลวงพ่อพี่เข้าใจชีวิต เข้าใจที่หลวงพ่อสอน แล้วตลอดเวลาเราเข้าวัดมา20เกือบ25ปีเนี่ย ไม่เคยมีสักครั้งหนึ่งเลยที่เราไม่ฟังหลวงพ่อ ปัญหาอะไรมาเราก็แก้ได้ด้วยคำสอนของท่าน เราทำทุกอย่างเพราะว่าด้วยสติปัญญาของพี่เนี่ย พี่คงทำอะไรไม่ได้มากหรอกถ้าไม่ได้ครูบาอาจารย์ที่วัดใหญ่และทุกที่ ที่พี่ขวัญไม่ได้เอ่ยชื่อทุกคนที่เข้าใจที่หลวงพ่อสอนและทำตามเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นมากๆส่วนพี่กล้าพูดได้เลยนะว่าตั้งแต่วันที่เข้าวัดจนทุกวันนี้ พี่ไม่ได้กลัวอะไรสักอย่างกลัวอย่างเดียวว่า เราจะตกบุญนะคะแล้วก็ ตกที่ หลวงพ่อได้สอนเราเนี่ยบางครั้งเราลืมใช่ไหมคะพี่ขวัญก็พยายามเข้าซูมของอิบารานี
อืม
เข้าซูมของวัดใหญ่เราหลายซูมมากเท่าที่พี่ขวัญมีโอกาส นะคะ มันไม่มีอะไรอีกแล้วค่ะยอมรับว่ามีความสุขตลอด ความทุกข์ ด้านสุขภาพด้านอะไรทำอะไรเราไม่ได้ ถ้าเราไม่มีคำสอนครูบาอาจารย์ดีๆแน่นอนแล้วก็เหมือนชาวโลกทั่วๆไปอะค่ะไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนแล้วไม่รู้ ก็คง สร้างบาปต่อไปชาติต่อไปจะเป็นยังไงพี่ก็ไม่รู้ แต่ชาตินี้พี่มีแต่ความสุขนะมีแต่ความหวัง ว่าวันหนึ่งที่ เราจะต้อง ละสังขารไป พี่เชื่อว่าเราจะมีภพชาติที่รองรับ ที่ดีแน่นอน พี่จะไม่ห่างคำสั่งสอนนะของหลวงพ่อเลยเวลามีปัญหาเนี่ยต้องยอมรับว่ามีจริงๆมันมีตลอดเวลา แล้วเราก็บางครั้งเราก็ทำอารมณ์ไม่ได้อย่างนี้ตลอดมันมีแบบรู้สึกเฮ้ยงอนนะ วีนนะยังมีอยู่ค่ะไม่หมดไปพี่ขวัญก็รีบมาฟังหลวงพ่อแค่ไม่กี่วินาทีเราก็สามารถ ปรับเปลี่ยนได้ เราก็ขยันค่ะขยันที่จะฟังธรรมะธรรมะบางข้อเราฟังไปแล้วเราก็ลืมก็มีพอมาฟังใหม่เราก็จะค่อยๆเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนจนวันหนึ่งถ้าเราต้องออกจากกายเนี้ยค่ะพี่ขวัญมองว่าเราปรับปรุงนิสัยที่แย่ๆของเราเนี่ยได้มาก เพราะคำสอนของหลวงพ่อและ การทำหน้าที่ของครูบาอาจารย์ของพระอาจารย์ทุกรูปเนี่ยยอมรับพระอาจารย์ทุกรูปอะที่วัดเราอะน่ารักแล้วเก่งมากเลย ท่านขยันท่าน อบรมตัวเองได้ดีมากเวลาท่านถ่ายทอดมันจะมีแต่เสียงหัวเราะแล้วก็เสียงเบิกบานตลอดซึ่งหาที่ไหนไม่ได้ ในสังคมนี้อะค่ะ
นะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ขวัญซึ่งบอกว่า
ร้องไห้
สมาชิกซูมทุกท่านเนี่ยฟังพี่ขวัญแล้วก็ปลื้มเนาะแล้วก็พิมพ์ข้อความมาอนุโมทนาบุญกับสุดยอดกัลยาณมิตรพี่ขวัญแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ขวัญนะคะให้พี่ขวัญหายป่วยแบบเป็นอัศจรรย์เลยนะคะแล้วก็ทำหน้าที่กัลยาณมิตรที่เข้มแข็งในประเทศญี่ปุ่นต่อไปค่ะวันนี้ขอบคุณคุณจันยานากาอินะคะที่ได้มาเป็น
มาก
Zoom Idol ให้กับเราในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
นะคะ
นี่นะคะพี่ขวัญก็สวมหัวใจสุดยอดกัลยาณมิตรนะคะอย่างที่บอกก็คือการที่พี่ขวัญได้มีโอกาสเจอกัลยาณมิตรแล้วแค่หนึ่งคนนะคะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้สามารถมีหัวใจที่เข้มแข็งมีกำลังใจอย่างมากมายทั้งการต่อสู้กับปัญหาต่างๆแล้วก็โรคร้ายนะคะและก็มีกำลังใจที่ดีมากๆในการทำหน้าที่กัลยาณมิตรต่อไปนะคะเราได้รับเรื่องราวดีๆแบบนี้ก็นำไปปรับใช้นำไปให้กำลังใจตัวเองเยอะๆในการทำหน้าที่กัลยาณมิตรซึ่งกันและกันนะคะวันนี้ลาสมาชิกทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ